ขึ้นเนื้อหาใหม่เดี๋ยว ลอง test นะครับ วังคยามาราเนี่ยแหละ วังคยามาราเนี่ย เห็นทุติยาคือทุติยานะครับ ระวังนิขมังคัจฉันตังอุปาสกังปัสสะตุมเห นิขมังคัจฉันเตอุปาสเกปัสสถะ ปัสสะปัสสถามาจาก ทิสาเปกคเนในการดูการเห็น ทิสาเปกคเนในการดูการ เห็นนะครับ สีทิสะนะ อาปัจ จัย ทิวิพัฒน์ แล้วก็ถาวิพัฒน์นะ มันจะมีนะ ปิยาเป็น มัชฌิมารุชื่อว่าตุมหะ โยคะ ชื่อว่าตุมหะโยคะนะครับ มีไหมตุมหาศัพท์ นี่ตุมหาศัพท์มี ประธานได้แล้ว เห็นเรื่องหาอะไร หาซึ่งเห็นซึ่งอะไรเพราะนั้นอุปาสกังเป็น ติยาวิพัฒน์ ตัวนี้เป็นวิเศษณะของ อุปาสกัง ผู้ไป อยู่ไปเรื่องหาอะไร สถานที่ไป ถึง นิคมังสู่นิคมแปลนะครับ ตุมเห อันว่า ท่าน ภาษาตรงดูอุปาสกัง ซึ่งอุบาสกคัจฉันตังผู้ไปอยู่นิคมัง สู่นิคมพระหูครับ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปัสสถาจงดูอุปาสเกซึ่งอุบาสกทั้งหลายคัจฉันเตผู้ไปอยู่นิคมังสู่นิคมตัวนี้ไฮไลท์ตัวนี้ ทำตัวรูปครับ ทำแบบนี้จะได้จำได้ คาฉันตังศัพท์เดิมคือคาฉันตารังคาฉันตารงอังทุติยาวิพัตด้วยกรรมเททุติยาแยกเยนาตาออกจากสระอะด้วยปุพามาโทติตมาสารังสาเรนวิโยชาเยลบสลานาเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพพยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนาตาออกสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นคาฉันตังแปลว่าผู้ไปอยู่แปลว่าซึ่งนะซึ่งผู้ไปอยู่เพราะตัวนี้เป็นอะไรครับ ซึ่งนะ ไปใช้งานจริงไม่ต้อง ออกซึ่งนะออกผู้ไปอยู่เฉยๆ คฉันเตศัพท์เดิมคือคฉันตารังคชตารงโยทุยาวิภัตด้วยกัมมัตเตตุตยาหลังจากอาการันแปลงโยเป็นเอด้วยสัพพโยนีนามาเอ พยนาตาออกจากสระอาด้วยปุปามาโทติตมัสสารังสเรนาวิโยชะเยรบสลานาเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยาติมิสระโรเปตุปกตินำพยนาตาประกอบกับสระเอด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น คัจฉันเตแปลว่า ซึ่งผู้ไปอยู่ ทั้งหลายนะแต่แปลงจริงห้ามออกซึ่งออกทั้งหลาย เพราะว่าตรงนี้เป็น ประธานเขานะ ผมเลยแปลแบบนี้ไปก่อนทำตัวรูป ใช้งานจริงห้ามใส่นะครับ นี่ดีกว่า อหัง คัจฉโตทารกาสะหิรัญญังเทมิมยังคัจฉันตานังทารกานังหิรัญญานิเทมะเทมิเทมะ จากทาทานในการ ให้ อาปัจจัยมิ มาวิพัตกริยาเป็นอุตตมบุรุษชื่อว่า อัมหะโยคะเพราะนั้นกริยาตัวนี้จะประกอบกับอัมหาศัพท์มีไหมอัมหาศัพท์ มีแล้วนะสองรูปนะครับอาหารกับมายัง ให้เรียกหาสองอย่างให้ซึ่งอะไรให้แก่ใคร ให้ซึ่งให้แก่ หิรัญยังแปลว่าซึ่งเงิน ตัวนี้เป็นผู้รับ แก่ เด็กชาย เด็กชาย ทีนี้คัจฉโตมาจากขมุขติมีในการไปการถึงอาปัจจัยสวิพัต จตุถีนั้นเป็นวิเศษณะของ อาทารกัสสะนะครับขยายนะ เป็นคุณศัพท์ทำหน้าที่ขยายเป็น วิเศษณะของทารกัสสะ ตัวนี้เหมือนกันนะ คัจฉันตานัง เป็นคุณศัพท์ทำหน้าที่ขยายทารกานังเลยมีรูปเป็น คัจ ฉันตานังมันให้ซึ่งอะไรให้แก่ใครให้ซึ่งให้แก่ แปลนะครับอาหารอันว่าเราเทมิจะให้ หิรัญยังซึ่งเงินทารกาสาแก่เด็กชายคัจฉโตผู้ไปอยู่ มายังอันว่า เราทั้งหลายเทมะจะให้ หิรัญญานิซึ่งเงินทั้งหลายทารกานังแก่เด็กชายทั้งหลายคัจฉันตานังผู้ไปอยู่ทำตัวลูกครับ คัจฉโตศัพท์เดิมคือคัจฉันตารังคัจฉันตาลงสะจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุติ พอสาวิภัต ตั้งหน้าตาเหมือนหน้าตุด้วยเสเสสุนะตุวะ เพราะสวิภัตแปลงนะ ตุกับ สะเป็นโต ด้วยโตติตาสสมิงนาสุสำเร็จรูปเป็น คัจฉโตเปลี่ยนแค่นี้เองอีกรอบหนึ่ง คัจฉโตศัพท์เดิมคือคัจฉันตารังคัจฉันตารงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุติเพราะสวิภัตตั้งหน้าตาเหมือนหน้าตุด้วยเสเสสุนาตุวะเพราะสวิภัตแปลงหน้าตุกับสาเป็นโตด้วยโตติตาสมิงนาสุสำเร็จรูปเป็น คัจฉโตแปลว่า ผู้ไปอยู่ มา ไว้ทันไหมทันไหม คัจฉันตานางนะครับตอนนี้ คัจฉันตานางศัพท์เดิมคือคัจฉันตารังคัจฉันตารงนางจตุถีวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุถีแยกเพียนาตาออกจากสระอาด้วยปุพามโทธิตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะนางวิภัตทีฆาอาเป็นอาด้วยสุนางหิสุจะนำเพียนาตาไปประกอบกับสระอาด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นคัจฉันตานังแปลว่าแก่ผู้ไป อยู่ทั้งหลาย ใช้งานจริงก็ตัดผู้ ขอโทษตัดแก่กับทั้งหลายนะตัดวิภัตออกนะครับเพราะว่าตรงนี้ เขาทำหน้าที่เป็นบทหลักอยู่แล้วตัวนี้วิเศษนะก็แปลว่าผู้มีอันแค่นั้นเอง อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ยากนิดหนึ่งนะ ติโสคัจฉตาอาจริยาโอวทังสุนาติสิสาคัจฉันเตหิอาจริเยหิโอวา เทสุนันติอะ สุนาติ สุนันติมาจากสุโสเนในการฟังนาปัจจัย ติกับอันติวิภัตกริยาเป็น ปฐมบุรุษชื่อว่านามโยคะมันประกอบกับนามครับนาม เขาประกอบกับนามตัวนี้เป็นปฐมบุรุษ ติโสนะแล้วก็ฟังเรื่องหาอะไร ซึ่งฟังซึ่งอะไรครับ นี่ โอวาทังกับโอวาเทโอวาทังซึ่งโอวาทโอวาเทซึ่งโอวาททั้ง หลายจากใครครับนี้ อาจริยาจากอาจารย์ฟังซึ่งอะไรฟังจากใคร เรียนซึ่งอะไรเรียนจากใคร อาจริยาจากอาจารย์คัจฉตาครับจากขมุขติมหิในการไปอาปัจจัยอันตาปัจจัย สมาปัญจมี วิภัต สมาปัญจมีวิภัตใช่ไหม ทีนี้ให้ทำตัวรูปนะครับตอนนี้เหมือนกันตรงนี้หิ ปัญจมี วิภัตทำตัวรูปครับคจตาศัพท์เดิมคือคฉันตารังคฉันตารงสมาปัญจมีวิภัตด้วยอปาทาเนปัญจมีเพราะสมาวิภัตตั้งหน้าตาเหมือนหน้าตุด้วย หน้าตุวะเพราะ วิภัต หลังหลังหลังอะไรหลังหน้าตุหลังหน้าตุ หลังหน้าตุแปลง อะไร แปลงนาแปลงสมาเป็น นา ตั้งเนี่ยหลังจากนาตุปัจจัยตั้งสมาเป็นนาด้วยอัมหาตุมหานาตุราชาพรหมตาสาขาสัตตุปิตาติหิสมานาวะเพราะ นาพัดแปลงนาตุกับนาเป็นตาด้วยติตาสสมิงนาสุเปรตรูปเป็น คัจฉตาแปลว่าจากผู้ไปอยู่เห็นไหม จะมีอติเทสะ สูตรอยู่สอง สูตรเลย ตรงนี้ ชี้แจงรูปครับ สมาเป็นนานะ แล้วก็ชี้แจงวิธีกระทำนะครับ ด้วย เสสุนตุ วะ เพราะนั้นจะมีอติเทสสูตรสองสูตรน่าออกกันแล้วตัวนี้นะ แปลนะครับ สิโสอันว่าเสสุนาติย่อมฟังโอวาทางซึ่งโอวาทอาจริยาจากอาจารย์คชตาผู้ไปอยู่ สิสาอันว่าศิษย์ทั้งหลายสุนันติย่อมฟังโอวาทางซึ่งโอวาเทซึ่งโอวาททั้งหลายอาจริยา หิโอ้เอาใหม่ อาจริเยหิจากอาจารย์ทั้งหลายคฉันเตหิผู้ไปอยู่มันติดตรงนี้นะ ติดตรงนี้มาเลยนี่สองศัพท์เลยอ่ะคฉันเตหิ คฉันเตหิศัพท์เดิมคือคฉันตารังคฉันตารงหิปัญจมีวิภัตด้วยอปาทาเนปัญจมีแยกเพนะตาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโททิตปัสสรังสเรนวิโยชาเยเพราะหิวิภัตแปลงอะเป็นเอด้วยสุหิสวะคาโรเอนำพยนาตาไปประกอบกับสระเอด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น ชันเตหิแปลว่าแต่ผู้ไปอยู่ทั้งหลายจากผู้ไปอยู่ทั้งหลายกว่าผู้ไปอยู่ทั้งหลายเพราะผู้ไปอยู่ทั้งหลายแต่หรือจากก็ได้นะ จากหรือแต่ก็ได้นะครับ ได้มา โอเคแค่นี้พอละ ถือว่า ไม่ยากนะไม่ยากเอาไปทำตัวรูปเอานะ มีคู่มือนะ